ก็เป็นพระยอดนิยมแล้วขุนแผน
อ่า นี่ขุนแผน
ผมพายกุมาร
อ่า
แต่องค์นี้ผมชอบตรงที่ว่าเป็นไม่ได้ทาบอลแล้วก็เป็นเนื้อว่านสบู่เลือด
ครับข้างหลังก็เป็นว่านชมพูมีหลวงปู่ทิมด้วยนี่เคสเมตตาค้าขาย
ชมพูเลยฮะ ใช่ครับ
นี่เป็นเซตเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเลยเนาะ
ค้าขายเลยก็เหมือนเราทำทางด้านนี้ผมก็จะเป็นเซต
อ่า อ่าใช่ เรียกลูกค้านะอืม
ก็
โอ้สวย
จะไปอันนี้เขาเรียกสมเด็จโคงว่าว
ครับ
หลวงพ่ออุ่นวัดตันกง
อืม
หรือเขาเรียกกันสมเด็จเหม็น
ครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งในวงการเพชรบุรีเรียกกันขุนแผนเมืองเพชร
พระลึกลับ
ก็เชิงลึกลับอยู่แต่มูลค่าก็หลายหมื่นบาทจนถึง
อืม เอาเรื่องอืม
เป็นแสนได้นะฮะ
อืม แต่โหแต่เนื้อนี่แบบโอ้โห
เนื้อจัดมากแล้วก็
ครับ
หลวงพ่อเคยบอกว่า อย่าไปขูดให้
เอ๊ะคาบๆใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าขูดผงแล้วไปละลายน้ำให้ผู้หญิงกินอะไรนี่นะเขาบอกขุนแผนเลยนะ
อ๋อ แล้วฮะ อุ้ย
นี่คือที่มาแบบ ของพระขุนแผนเมืองเพชร
มีรอยขูดไหมเนี่ย
ผมเคยได้รุ่นที่ไม่ใช่เป็นรุ่นนี้นะ
ครับ ครับ
แต่คือเป็นสมเด็จเหมือนกัน
อืม
ผมให้เพื่อนผมไป
ครับ
แต่เพื่อนผมเนี่ยจะเจ้าชู้นิดนึง
อืม
ผมก็บอกเพื่อนเตือนว่าเฮ้ยวัตถุมงคลบางอย่างอ่ะ อย่าไปในที่ที่อโคจร
ครับ เพราะ
เพราะว่าพระท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อย่าไปแบบ ทำอะไรที่แบบไปลอ
ไม่ดีอ่า
ดกระโปรงผู้หญิง
อ๋อ